สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่ฮอตที่สุดนะครับของ RS Sport La Liga ช้าง Road to Champion ช้างเส้นทางสู่แชมป์นะครับ เจ้าหนูคนนี้เป็นใครครับ จาก สาม รายชื่อนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่านักข่าวก็ไป ซี ยู หรือว่า close up รองเท้าของเขาเขามีสลักชื่อลูกชายของเขาไว้ด้วยนะคะ
ครับผม เชียโก้ครับชื่อลูกชายคนแรกของเจ้าเมสซี่นั่นเอง หน้าเป้าแน่นอนครับเมสซี่ที่จะพกหัวนมลงสนามอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คือต้องยังไงต้องยิงให้ได้
นำเสนอไปแล้ว ห้า คนสัปดาห์นี้มาต่ออีก ห้า คนอันดับที่ ห้า ถึงอันดับที่ หนึ่ง ค่ะ
เอโต้เป็นนักเตะที่เก่งกาจมากครับในยุคหนึ่งสมัยที่เขาเล่นอยู่กับทีมมายอร์ก้านะฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับฟาบิโอคอนไซเซาถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสมัยที่มาดริดดึงตัวมาร่วมงานนะครับชิ้นนี้
ค่ะ ก็สิบแรกเป็นเรื่องของโรนัลโดไปออกรายการทีวี
ต้องบอกว่าล้อหล่อแขกรับเชิญ
เขาออกรายการเนี่ยเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ช่วยให้แม่กับลูกคืนดีกันในรายการ
จ้ะ โอ้นี่ฮะคือมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดครับคือระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยมีอายุห่างกันแปดร้อยหกสิบเก้าวัน
คือลูกชาย ส่วนลูกที่เพิ่งเกิดมา สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบ เนี่ยก็ไปห่าง แปดร้อยหกสิบเก้าวัน
กับลูกของโรนัลโด